กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ กลับมากันต่อเนื่องเลยผมกับการแนะนำเทคนิคในการทำ quest ประจำซีซั่น Battle Pass ที่ แปด ครับผม โดยพี่ลิงเนี่ยก็ทำ quest ไปบางส่วนแล้วใครสนใจก็สามารถย้อนกลับดู quest เก่าๆกันได้นั่นเองเนาะ และในคลิปนี้ผมเราก็จะต่อยอดกับช่วงครึ่งแรกของ Battle Pass ก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือกันอยู่อีกสอง quest นะผมก็คือ quest แรกที่สุดแห่งความเซียน ของรางวัลใหญ่สุดของผมก็คือปืน HBRa3 ในระดับแรกหนึ่งในปืน meta ที่เล่นง่ายและ โอ พี ที่สุดใน meta ตอนนี้ผมเรียกได้ว่าแจกฟรีแล้วผม ก็เป็นในระดับ rare สำหรับคนที่ทำ quest นี้จนเสร็จ และอีกหนึ่ง quest กับ quest ที่สองผมกับ quest Master Operator ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำ quest ทั้งสองอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าตัว quest ทั้งสองอันนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขนิดนึงในการทำครับผม ก็มาดูกันทีละเงื่อนไขของในแต่ละ quest กันก่อน ก็มาเริ่มกับเงื่อนไขแรกของการทำ quest ที่สุดแห่งความเซียน โดยใน quest นี้ผมในส่วนของตัวภารกิจที่สองเนี่ยมันจะมี quest สังหารศัตรู ยี่สิบ คนด้วยปืน ดี อาร์ H ที่ได้จาก Battle Pass แล้วเจ้าปืน ดี อาร์ H หาจากไหนผมแน่นอนว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยจะปลดล็อกใน Battle Pass ของผู้เล่นสายฟรีตอนเลเวล ยี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เติมอัดฉีดเพิ่มเลเวลของ Battle Pass ด้วยค่า ซี พี เนี่ยเราจะต้องเก็บเลเวลของ Battle Pass เนี่ยให้ถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด ก่อนถึงจะสามารถเริ่มทำ quest ตัวนี้ได้นั่นเองนะก็เป็นเงื่อนไขอย่างแรกเลยของ quest อันนี้ก็คือต้องถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด ก่อนถึงจะเริ่มทำ quest ได้ และสำหรับใครที่สงสัยว่าอ้าวพี่ครับแล้วผมจะปั๊มเลเวล Battle Pass ยังไงให้ได้เร็วที่สุดง่ายที่สุด พี่ลิงบอกเลยว่าวิธีปั๊มเลเวลให้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือเล่นในโหมดของ Battle Royale ครับผม โดยการเล่นโหมด Battle Royale นี้ก็พยายามให้ติดอันดับหนึ่งในสิบ ถ้าเกิดว่าเราติดอันดับหนึ่งในสิบได้เนี่ยก็ confirm ว่าตาหนึ่งที่เราเล่นนะผมจะได้ทันที หนึ่งถึงสอง เลเวลเลยนะ เพราะฉะนั้นโหมดนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่จะสามารถเพิ่มเลเวล Battle Pass ได้แบบรวดเร็วก่อนที่เราจะเริ่มทำ quest ได้นะ แล้วก็ภายในซีซั่นนี้ผมจะมี quest หนึ่งที่เป็น quest ของปืนฟาโรเนี่ยก็จะเป็นภารกิจในโหมดของ Battle Royale เหมือนกันผม พี่ลิงก็เลยแนะนำว่าตอนเริ่มซีซั่นเนี่ยพยายามทำภารกิจของโหมด บี อาร์ ก่อนเพื่อให้เลเวลของเราเนี่ยถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าทำเสร็จพอดีเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยจะเฉลี่ยตอนเลเวล ยี่สิบเอ็ด พอดีก็สามารถที่จะมาทำต่อในโหมดของ เอ็ม พี ได้เลยนะกับปืน HBRa3 โดยในส่วนของ Operator Skill ที่ต้องใช้หลักๆในการทำ quest นี้ผมหลักๆจะมี สาม ชิ้น ชิ้นแรกเลยผมก็คือตัว Gravity Spike ชิ้นที่สอง ตัวปืน Hive แล้วก็ชิ้นที่สามผมกับปืนไฟ ปืนไฟอันนี้ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าทุกคนจะได้จากการปลดล็อกตอนเลเวลในช่วงแรกอยู่แล้วผมแต่ปัญหามันจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือตัว Gravity Spike กับตัว Hive ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งเล่นมาครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยตัว สอง อันนี้เนี่ยหาจากไหนคำตอบก็คือ ให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ในร้านค้าผมแล้วก็เลือกที่ร้านค้าซี มันจะมี Operator Skill ทั้งสองอันนั้นผมวางขายอยู่ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ซีผมแต่อันนี้พี่ลิงซื้อไปแล้วนะก็เลยมองไม่เห็นนะผมมือใหม่ก็ถ้างงว่าหาจากไหนก็สามารถเข้ามาในร้านค้าซีเพื่อซื้อ skill กันได้ก่อนเริ่มทำ quest นะเพราะว่ามันจำเป็นต่อการทำภารกิจ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติม สอง ภารกิจนี้ผมสามารถทำไปได้พร้อมกันเลยผมเพราะว่าภารกิจแรกเนี่ยมันจะเน้นการใช้งานอาวุธ แล้วก็ภารกิจที่สองเนี่ยมันจะเป็นพวก Operator Skill ครับผมก็สามารถทำพร้อมกันได้เลย โดยในช่วงแรกที่เล่นเนี่ยพี่ลิงอยากให้ทุกคนเนี่ยเน้นการทำภารกิจที่ สอง ก่อนนะผมก็คือ Master Operator เพราะว่าอะไร เพราะว่าภารกิจนี้ผมเราจะเน้นในการลงในโหมด Kill Confirm ตอนนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่ครับทำไมต้องลงในโหมดนี้นะสาเหตุหลักก็เพราะว่าในการที่เราจะทำ quest ได้เนี่ยของตัวภารกิจที่สองเนี่ยมันจะต้องเน้น Operator Skill ครับผมและ Operator Skill ต้องกดให้ได้บ่อยที่สุดในการเล่นต่อ หนึ่ง รอบ โดยเจ้าโหมด Kill Confirm นี้ผมก็คือโหมดที่เราสามารถปั๊มคะแนนในการทำ Operator Skill เนี่ยได้เร็วที่สุดในตอนนี้แล้วผมก็คือถ้าเล่นโหมดอื่นเนี่ยเราอาจจะตาหนึ่งเนี่ย Operator Skill อาจจะกดได้แค่ครั้งเดียว แต่ในกรณีผมที่เล่นในโหมดนี้ตาหนึ่งเราสามารถกดได้ถึง สามถึงสี่ถึงห้า ครั้งเลยผมทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการเล่นไปอีก รวมถึงตัว quest เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำต่อเนื่องกับภารกิจที่ หนึ่ง ได้ด้วยโดยการเอาปืนเนี่ยมายิงในโหมดนี้ได้นะ โดยสำหรับสาเหตุหลักๆที่เล่นในโหมดนี้ผมก็คือในส่วนของตัวแต้ม tag นะผมถ้าเกิดว่าเราเก็บแต้ม tag จากศัตรูได้หรือว่าเพื่อนได้ เราจะได้แต้มในการเรียก Operator Skill เร็วขึ้นนะผมก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถกดใช้งานได้บ่อยกว่าโหมดปกติหรือว่าโหมดอื่นๆ แล้วก็ข้อมูลเสริมใครที่อยากจะเรียก Operator Skill ให้เร็วขึ้นไปอีกครับผมก็สามารถที่จะปรับ perk สีฟ้าให้เป็นตัวเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูได้ผมก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเรียกแต้ม Operator Skill ได้เร็วขึ้นเกือบสองเท่าเลยนะ บวกกับการปรับในส่วนตัว Score Streak ครับผม ที่สำคัญเลยเนี่ยจะมี สอง ตัว ตัวแรกเนี่ยก็คือตัว ยู เอ วี แล้วก็ตัวที่สองครับผมเป็นตัว Counter ยู เอ วี สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเวลาเราเนี่ยได้ assist จากกด ยู เอ วี แล้วก็ Counter ยู เอ วี เนี่ยมันจะเพิ่มแต้ม Score Streak ให้เราด้วยผม เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราเนี่ยปั๊มแต้ม Operator Skill แบบปิ๊ดๆเลยนะ บวกกับการใช้อุปกรณ์เสริมในการช่วยฆ่าผมอย่างเช่นตัว Sentry Gun หรืออาจจะเป็นตัวฮอเล็กก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ปรับตามความเหมาะสมของแต่ละคนด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นต้องใส่นะสำหรับคนที่อยากจะทำแบบเร็วๆ มาเริ่มกับ quest แรกเลยผมกับ quest Master Operator quest ที่ หนึ่ง ใช้ Gravity Spike สิบ ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี และนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Gravity Spike ผมก็กดใช้งานปุ๊บมันจะเป็นการกระโดดแล้วก็กระทืบพื้นผมถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะตายนะ โดยเงื่อนไขใน quest แรกผมก็คือกดใช้งานของตัว Operator Skill นี้ทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกัน ก็ง่ายๆผม skill ชาร์จเต็มแล้วก็กดใช้งาน หนึ่ง ครั้งก็จะนับเป็น หนึ่ง แต้มก็ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครที่ทำตามวิธีที่พี่ลิงแนะนำเนี่ยก็เล่นประมาณสัก สอง รอบเนี่ยรอบหนึ่งก็จะได้ ห้า ครั้งด้วยกันผมก็ถือว่าจบ quest แบบชิวๆเลยนะ โดยคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือเวลากระโดดฆ่าศัตรูพยายามโดดให้โดนศัตรูตายด้วยนะ เราจะได้ skill ฟื้นคืนชีพของตัว เอส พี ของการใช้งานนะฟื้นมาครึ่งหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยกด skill ได้บ่อยขึ้นไปอีกนะ ก็พยายามกระโดดแม่นๆนิดนึงนะ quest ที่สอง กดเรียกใช้งาน Sparrow สิบ ครั้งในแผนที่ใหม่ล่าสุด High Risk ไม่นับการยิง โดยเจ้า quest นี้ผมมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือมันมีบังคับว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นในด่านใหม่ผมด่าน High Risk และตัว quest ผมหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าพี่ครับ ในการกดใช้งาน สิบ ครั้งเนี่ยมันก็คือกดยิงธนูที่เป็นลูกเล็กๆเนี่ยหกลูกหรือเปล่าถึงจะนับเป็น หก ครั้ง ต้องบอกเลยว่าในการเรียกใช้งาน หนึ่ง ครั้งผมก็คือกดอุปกรณ์มา หนึ่ง ครั้ง พอเรายิงธนูหมดไม่ว่าจะมีลูกกี่ลูกก็ตาม ไม่ว่าจะยิงโดนหรือไม่โดน เมื่อหมดการใช้งานก็จะนับเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นผมก็ง่ายๆเลยว่าทุกๆการกด หนึ่ง ครั้งจะได้ หนึ่ง แต้มนั่นเองเนาะและนี่คือหน้าตาของอุปกรณ์ที่เราเนี่ยต้องใช้งานในการทำ quest นี้นะก็เป็นตัวของลูกธนู และตัว quest ในตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามันจะมี bug อยู่นิดนึงผมก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้เนี่ยกดเล่นในโหมดของ call ก็คือเวลาเราจะเล่นเนี่ยเราเลือกด่านในการเล่นใช่ไหมอย่างเช่นเลือกด่าน Frontline ด่าน team deathmatch ด่านลาวาระเบิดอะไรพวกนี้แล้วกดเลือกที่ต้องการเล่นแผนที่ที่เป็นแผนที่ใหม่ซึ่งการกดแบบนี้เนี่ยตัว quest มันจะไม่นับแต้มให้ผมตอนนี้มันเป็น bug อยู่นะเพราะฉะนั้นวิธีการทำ quest แล้วก็ขึ้นแต้มก็คือเวลาเรากดเลือกด่านผมให้เราเนี่ยเลือกในโหมดของ Arcade เลือกในโหมดของ Arcade เสร็จให้เลือกแผนที่เป็นแผนที่ใหม่ผมก็คือด่าน High Risk แล้วก็กดยืนยันอันนี้เนี่ยคือ confirm ว่าในการเล่นเนี่ยตัวแต้ม quest จะขึ้นแน่นอนนะก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาในช่วง bug นี้ผมที่มันมี bug อยู่นิดนึงที่เหลืออันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วผมก็แค่เล่นในโหมดใหม่แล้วก็พยายาม kill ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยเจอด่าน kill confirm เนี่ยก็พยายามเก็บ tag ให้ได้เยอะที่สุดผมก็จะช่วยในเรื่องของการเรียกธนูได้เร็วขึ้นโดยเทคนิคเล็กน้อยผมพอเราเรียกธนูเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ลิงแนะนำว่าให้เราเนี่ยรีบยิงธนูทิ้งให้หมดเลยผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะรีบเก็บแต้มในการเริ่มรอบใหม่ของการนับธนูให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะกดธนูแล้วก็ตามถ้าเกิดว่าเราคิวช้าอะไรช้าเนี่ยกว่ามันจะเรียกแต้มได้เนี่ยมันจะเสียเวลาผมถ้าเกิดว่าใครทำเร็วๆตาหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณสัก สองถึงสี่ รอบด้วยกันก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการทำนิดนึงนะสำหรับ quest ตัวนี้ ต่อมากับ quest ที่สาม สังหารศัตรูด้วยปืน Operator Skill Hive ทั้งหมด สิบ kill และนี่คือหน้าตาของเจ้าปืน Hive ครับผมก็จะเป็นปืนที่เอาไว้ยิงกับดักถ้าศัตรูเดินมาเหยียบเนี่ยก็จะตายนะ โดยในส่วนของการทำภารกิจผมพี่ลิงก็แนะนำว่าควรจะทำในด่านที่มีขนาดเล็กนะก็อย่างเช่นด่านเคชหรือว่าด่านคิวเฮาเพราะว่าตัวกับดักนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นด่านใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีคนเดินเหยียบช้าผมถ้าเล่นด่านขนาดเล็กเนี่ยวางไปเลยผมตรงไหนก็ตามเนี่ยยังไงก็มีคนเนี่ยเดินมาเหยียบแบบแน่นอนด้วยเงื่อนไขว่าศัตรูจะต้องตายด้วยตัวกับดักนี้เท่านั้นถึงจะสามารถนับแต้มก็แค่เพียงแค่สิบคนเท่านั้นผมก็ใช้เวลาเล่นประมาณสัก สองสาม รอบเนี่ยก็น่าจะครบแล้วนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ผม แล้วก็มาถึงกับ quest สุดท้าย quest ที่สี่ สังหารผู้เล่น สิบห้า คนด้วยปืนไฟของรางวัลที่เราจะได้รับผมก็จะเป็นตัว Calling Card รายใหม่ และนี่คือหน้าตาของปืนไฟผมที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะได้ตอนช่วงเลเวลประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ กว่าๆผมก็เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นที่ทุกคนเนี่ยน่าจะได้กันหมดเลยนะ ตัว quest นี่ก็ทำเหมือนเดิมกับก่อนหน้านี้เลยผมแค่เงื่อนไขก็คือเราต้องฆ่าศัตรูด้วยปืนไฟของเรานั่นเองนะก็เพียงแค่วิ่งเข้าไปแล้วก็เผาศัตรูให้ได้เยอะที่สุดฆ่าได้เยอะที่สุดต่อการใช้งานอุปกรณ์หนึ่งรอบผมก็ใช้เวลาในการเล่นเนี่ยประมาณสัก สองสาม รอบเหมือนกันก็น่าจะเก็บ quest เนี่ยครบหมดแบบง่ายดายเลยนะเพราะว่าปืนไฟเนี่ย damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วแต่ข้อเสียคือเราต้องเข้าไปใกล้ศัตรูนิดนึงก็ควรเลือกด่านในขนาดเล็ก เอาละคราวนี้เรากลับมากันที่อีกหนึ่งภารกิจครับผมกับภารกิจที่สุดแห่งความเซียน ถ้าเกิดว่าใครที่ทำสองภารกิจนี้เนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยพี่ลิงว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเสร็จประมาณถึง quest ที่สี่ที่ห้ากันแล้วล่ะแต่ว่าเราจะมาเริ่มกันที่ภารกิจที่หนึ่งกันก่อนเลยผมตัวแรกเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายสุดเลยผมก็คือฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนในโหมด เอ็ม พี ในการเล่นโหมดอะไรก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าจะเล่นโหมดไหนก็ได้ขอเพียงแค่ฆ่าให้ครบ ยี่สิบ คนไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นปืนของเราใช้ Operator Skill ช่วยในการฆ่าด้วยก็ได้นะก็แป๊บเดียวผมรอบสองรอบก็จบแล้วนะ quest ที่สอง อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่พี่ลิงบอกตอนช่วงต้นคลิปของผมก็คือต้องสังหารศัตรูด้วย ยี่สิบ คนด้วยปืนใหม่ที่มาในซีซั่นแปดผมก็คือปืน ดี อาร์ H ที่ได้จากตัว Battle Pass โดยเงื่อนไขหลักๆของตัว quest ผมก็คือต้องฆ่าศัตรูด้วยปืนกระบอกนี้เท่านั้นเหนือหรือก็คือศัตรูต้องตายด้วยปืนนี้เท่านั้นถึงจะสามารถนับเป็นหนึ่งแต้มได้ก็ฆ่าให้ครบ ยี่สิบ คน ในส่วนของรายละเอียดการปรับแต่งของตัวปืนพี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวทดสอบแบบละเอียดไปแล้วผมก็สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าได้ว่าควรปรับแต่งแบบไหนดีแล้วก็ควรเล่นแบบไหนถึงจะเหมาะสำหรับสไตล์การเล่นปืนกระบอกนี้นะ ในเมื่อจบภารกิจที่ผมเราจะได้ปืน เอ เค สี่เจ็ด ที่เป็น skin ตัวลายใหม่ไว้ทำ quest ต่อไป quest ที่สาม สังหารศัตรู ยี่สิบ คนด้วยปืน เอ เค สี่เจ็ด โดยต้องติดตั้งของตัว Tactical Scope เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นผม ของรางวัลที่เราจะรับผมก็จะเป็นปืนตัว Type ยี่สิบห้า ที่เป็นลายใหม่ นั่นเท่ากับว่าการใช้งานของปืนในการทำ quest นี้ผมเราจะต้องใส่กล้อง scope ที่เป็น Tactical เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะผม ห้ามใส่อุปกรณ์อื่นเข้ามาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตัว quest เนี่ยมันจะไม่นับแต้มให้นะ ในการทำภารกิจผมก็เหมือนเดิมว่าตัว quest บังคับเลยว่าพอเราใส่ Tactical ปุ๊บเราต้องฆ่าศัตรูด้วยตัวปืนกระบอกนี้เท่านั้นถึงจะสามารถนับให้เป็นหนึ่งแต้ม ด้วยตัวปืน เอ เค สี่เจ็ด ผมที่มันมีแรงดีดเยอะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึงผมบวกกับ Tactical นี่มันเป็น scope ในการยิงไกลตัวด่านที่ค่อนข้างเหมาะในการเล่นเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นด่านที่อยู่ในขนาดกึ่งๆขนาดกลางนิดนึงนะผมแล้วก็มีทางวิ่งแค่ไม่กี่ทางเราจะได้ใช้ปืน เอ เค สี่เจ็ด เนี่ยในการยิงแบบง่ายๆหน่อยโดยในจุดส่วนนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่ทำภารกิจในส่วนของ Operator Skill เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเล่นในส่วนของด่านทั่วๆไปได้เลยผมไม่ว่าจะเป็นทีม Deathmatch หรือว่าโหมด เอ บี ซี ผมเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างปั๊มแต้มคิวได้ง่ายกว่า quest ที่สี่ quest นี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมีปัญหาในการทำบ้างผมก็คือแก้แค้นโดยไปสังหารคนที่เคยสังหารคุณเนี่ยทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน โดยสำหรับ trick ในการทำ quest นี้ให้ง่ายที่สุดของผมก็คือเราเนี่ยควรจะเล่นในด่าน Kill House ที่เป็นด่านขนาดเล็กแล้วก็เจอกันง่าย วิธีการทำง่ายมากเกิดมาปุ๊บวิ่งไปให้ศัตรูยิงตายผมแล้วก็จำให้ได้ว่าใครมันยิงเรา พอใครมันยิงเราเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือก็ง่ายผมเราอาจจะใช้ปืน sniper ในการยิงใส่ศัตรูที่ยิงเราให้ตาย หรืออาจจะเล่นปืนเหมือนเดิมเนี่ยแต่รอบนี้เราจะไม่วิ่งไปตาย เราจะวิ่งเข้าไปฆ่าคนคนนั้นให้ได้ผมด้วยตัวด่าน Kill House มันเป็นด่านที่ขนาดเล็กก็เลยทำให้เหมาะสำหรับการทำภารกิจตัวนี้มากๆเลยนะเพราะว่ามันสามารถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หาคนที่ฆ่าเราเนี่ยเจอได้ค่อนข้างง่ายที่สุดนั่นเองก็ใช้เวลาในการเล่นเนี่ยใครที่แบบว่ากะจังหวะดีๆเนี่ยรอบเดียวก็จบ quest ตัวนี้ได้แล้วนะและของรางวัลที่เราจะได้รับครับผมก็จะเป็นตัว Calling Card ลายใหม่ ต่อมากับ quest ที่ ห้า สังหารศัตรู ยี่สิบ คนด้วยปืนไทย ยี่สิบห้า ติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเพียงแค่ หนึ่ง อย่างเท่านั้นผม ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งในส่วนตัวกล้องก็จะนับว่าเป็นอุปกรณ์ หนึ่ง อย่างด้วย ของรางวัลที่เราจะได้รับผมก็เป็นปืน ไอ ซี อาร์ วัน ใน skin ระดับ rare โดยเงื่อนไขในตัว quest ผมเราจะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ไปได้เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นผม ถ้าเกิดว่าติดตั้งกล้องเนี่ยก็ถือว่านับเป็นหนึ่งอย่าง โดยไทยยี่สิบห้าเนี่ยสิ่งที่พี่ลิงแนะนำว่าควรติดตั้งไปมากที่สุดก็คือตัวลดแรงถีบของตัวปืนนะผม เพราะว่าไทยยี่สิบห้าแรงดีดมันเยอะมากครับผม การติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้จะทำให้เราเนี่ยยิงง่ายขึ้น แล้วที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็เพียงแค่ใช้ปืนไทยยี่สิบห้าเนี่ยฆ่าศัตรูให้ได้ประมาณ ยี่สิบ คนนะผมก็จะเป็นการจบภารกิจ โดยด่านที่แนะนำก็ควรเป็นด่าน Field House อีกแล้วผม เพราะว่าด่านมันขนาดเล็กวิ่งแป๊บเดียวก็เจอหน้ากันแล้วนะ ไทยยี่สิบห้ามา มันก็จะแสดงพลังได้เต็มที่นะ เพราะว่าไทยยี่สิบห้ามันเป็นปืนที่เน้นในการยิงระยะใกล้ถึงกึ่งๆระยะกลางเป็นหลักนะ และ quest ที่ หก สังหารผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน ไอ ซี อาร์ วัน ติด Quick Draw และอุปกรณ์ใดๆก็ได้อีก หนึ่ง ชิ้น ถ้าเกิดว่านับเป็นกล้องเนี่ยก็ถือว่าเป็น หนึ่ง ชิ้นเหมือนกันนะ โดยในส่วนของการปรับแต่ง ไอ ซี อาร์ วัน ให้เล่นง่ายที่สุดครับผม แน่นอนว่าชิ้นแรกที่เขาบังคับผมก็คือตัว Quick Draw เพิ่มความเร็วในการเล็ง ชิ้นที่สองที่เราเนี่ยควรใส่ผมก็คือตัวเพิ่มขนาดของ magazine สาเหตุก็เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ยิงแบบต่อเนื่องมากขึ้น ตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยมันเป็นปืนที่นิ่งและยิงง่ายอยู่แล้วผม เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวกิบลดแรงถีบนั่นเองนะ โดยในการทำภารกิจผมด้วยตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยมันเป็นปืนที่นิ่งแล้วก็ยิงง่ายอยู่แล้วผม แต่ถ้าเกิดว่าจะเทียบกับปืน meta ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะวิ่งบวกแบบโต้งๆเนี่ยมันก็จะสู้ยากนิดนึง พี่ลิงก็เลยแนะนำว่าอาจจะเลือกเล่นเป็นกึ่งๆสายแคมป์หน่อยก็ได้นะ เพราะว่าปืนมันแม่นอยู่แล้วผมก็หาจุดแคมป์ดีๆสักจุดหนึ่งยืนแล้วก็ยิงยาวๆแบบสบายๆได้เลยผมสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้ในการทำ quest ตัวนี้ก็ค่ายครบจำนวนที่กำหนดเอาไว้ก็จะเป็นการจบภารกิจอันนี้ และของรางวัลที่เราจะได้รับครับผมก็คือปืน HBRa3 ที่เอาไว้ในการทำภารกิจต่อไป รวมถึงตัวปืนเนี่ยจะเป็น skin ในระดับ common ด้วยผม ก็เรียกได้ว่าเป็น skin เริ่มต้นที่ทุกคนเนี่ยยังไงก็ควรจะเก็บเอาไว้ใน ไอ ดี นะ quest ที่ เจ็ด สังหารผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน HBRa3 โดยไม่ติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเลย ตัวนี้เนี่ย quest บังคับแล้วผมว่าในการใช้งานห้ามติดอุปกรณ์ใดๆเลยผมก็คือต้องถอดให้หมดทุกชิ้นถึงจะสามารถนับแต้มได้ แต่เอาจริงๆเนี่ย HBRa3 เนี่ยมันเป็นปืนที่เรียกได้ว่ามันเล่นง่ายอยู่แล้วผม damage ดี ยิงง่าย คุมง่าย แรงถีบก็น้อย แถมลูกเล่นเนี่ยความเร็วในการวิ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเค เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นตัวปืนเปล่าๆ แต่ก็บอกเลยว่าความสามารถของมันเนี่ยก็เทียบจะเรียกได้ว่าไม่ต่างจากการแต่งเต็มเลย เพราะว่าปืนมันดีอยู่แล้วผม เพราะฉะนั้นในการใช้งานตัว quest ก็เรียกได้ว่าเก็บนิ่มเก็บนิ่มสบายๆได้เลยนะ แล้วก็มาถึงกับ quest สุดท้ายผมกับของรางวัลใหญ่สุดกับ HBRa3 ใน skin ระดับตัว rare โดยในการทำ quest นี้ผมก็คือเราเนี่ยต้องฆ่าผู้เล่น สามสิบ คนด้วยปืน HBRa3 ติดตั้ง Quick Draw และอุปกรณ์ใดๆก็ได้อีก สาม อย่าง โดยคราวนี้ผมตัว quest เนี่ยบังคับเลยว่าเราเนี่ยต้องใส่ของให้ครบหมดทุกช่องผมรวมถึงตัวกล้องด้วยนะ ก็แนะนำว่าใส่กล้องเป็นตัว Red Dot ก็ได้ผมจะได้เล่นง่ายขึ้นมานิดนึง ตัวต่อมาที่ควรใส่ผมก็คือตัวเพิ่มความเร็วในการเล็ง ตัวต่อมาก็แนะนำว่าเป็นตัวเพิ่มขนาด magazine และตัวสุดท้าย แนะนำว่าเป็นตัวเพิ่มความเร็วเมื่อเราทำการเคลื่อนที่เมื่อทำการเล็งผมเซตนี้ก็เป็นเซตที่ดูเล่นง่ายที่สุดสำหรับผู้เล่นมือใหม่สำหรับปืนกระบอกนี้เลยนะ และในส่วนที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เพียงแค่ใช้ปืนนี้ฆ่าผู้เล่นให้ครบจำนวนที่กำหนดเอาไว้ ผมก็จะเป็นการจบ quest ครึ่งแรกของ Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด ใครที่ทำ quest ครึ่งแรกครบจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพลิงกันได้นะที่ข้างใต้ description นะผมแต่บอกได้เลยว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น นั่นก็เพราะว่า ถ้าเกิดว่าวัดตามข่าวหลุดล่าสุดที่มีการปล่อยข้อมูลมาผม ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะเริ่มประมาณวันศุกร์หน้า หรือก็คือประมาณวันที่ สิบเจ็ด ครับผม ตัว quest ซีซั่นจะแบ่งเป็นช่วงครึ่งหลังออกมาก็จะมี quest ใหม่ที่แจกของทั้งหมด สาม อย่าง ก็จะมีในส่วนของตัว Operator Skill อันใหม่ผมเป็นดาบคาตานะ อย่างที่ สอง ก็ perk ใหม่ผม perk สีเขียวก็ perk Quick Fix และอย่างสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยกันมากๆเลยผมก็คือปืนลูกซอง เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง ใน skin ระดับตัว rare ซึ่งใครที่เป็นสายลูกซองผมแน่นอนว่าอยากจะได้ลูกซองนี้กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งท้ายของซีซั่นตัวเกมจะมี quest แจกลูกซองให้ทุกคนเนี่ยได้แบบฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นก็รอกันได้เลยผมในช่วงครึ่งหลังประมาณช่วงสักศุกร์หน้าแล้วกันนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ